มากันนู่นแล้วนะคะ อืมเดินถอดเสื้อมาแล้ว
ได้ยังในห้อย
ได้อะไรมาครับ ได้มิม โอ
นิ่มหรือ้พึ่ง
มิม
น้ำมันไหลเหรอ ไปเอาน้ำไปเอาจานไปเอาจานมาเร็วเร็ว
ไปเอาจานมาไปแม่ล้างจานเสร็จเมื่อกี้เลย
เร็ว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 
โอ
โอ้โห้น้ำยืดเยอะเยอะโยเยยายาอื้อเต็มมือเลยครับ
เอามาตรงนี้ลูกมาตรงนี้มาที่ร่มมาที่ร่ม เอ้ย จัมโบ้ก็มาอ่ะ อ่ะดูดูดูเดี๋ยวให้ดูซูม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 อ๋อนี่นะคะ
เห็นไหม
เห็นเห็นเห็น เฮ้ยเป็นตะเซฟแท
เอาไม่เอา
้
เตะบก
ไม่เอามาสอนเลยเอาดึงเอาเลย วางอันนี้ก่อนนี่วางเอาตรงนี้ไหนดึงเอาเลย เออ ฮึบเอาไหมนี่ ปิดเลย
โอ้เอาจานมาอีกอันนึงลูก โอ้เต็มจานเลย
ให้คุณพ่อชิมน้ำหวานหน่อยสิ
เล็บ <laughs> น้องเวียชิมก่อนเพื่อนเลย
และเอ๊ะ นี่รู้ไหม
อืม
นี่
ใช้คาถาอะไรเอาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะโมตัสสะสามจบ
โอ้นะโมตัสสะสามจุบ
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูเอออันนี้น้ำน้ำมิมนะน้ำมิมเออ
เดี๋ยวนะ
น้ำมิมเดือนห้า
นี่ดูดูดูมันมันมันจะออกสีสีเหลืองๆใช่ไหมนี่ดูดูตัวนี้นี่ที่ติดมือมาเนี่ย
กินเอากินเอา
นี่น้ำอะไรรู้ไหม
เอาวางลง
ผึ้งโพรง
พึ่งโพรง
เออ ผึ้งยักษ์อ่ะ นี่ตัวเบลอเลยเมื่อคืนอ่ะมันเข้ามา
มาใส่มา
ดูอ่ะนี่ดูมือดูมืออ่ะนี่ นี่ แกะออกเอง
อันนั้นไปเอาจานมาอีกอันนึงไปแบ่งไว้ให้ตาไปลูก
แกะออกจาก จากผ้าเนาะ
ไปเอาจานมาอีกอันนึง แบ่งไว้ให้ตา
สะโคย
สักคุย
ใครเป็นคนรูดไอ้นี่ลง แมงลง
คุณเดี๋ยวคุณพ่อขอชิมก่อนนะครับ
อ่า
เดินไปนะโมสามจบปุ๊บ
เนี่ยเดี๋ยว
นะ
คุณพ่อไปแกะเอาผึ้งโพรงมาครับเป็นสีแดงนะครับเนี่ย
นะ
มันติดมืออยู่เลยครับผึ้งโพรง
ล้างมือหน่อยก่อนที่จะกินอ่ะ
นี่ผึ้งโพรงครับติดมือมาครับล้างไม่ออกครับผึ้งโพรงมันเป็นมหานิยมครับ ผมจะเอาผึ้งตัวนั้นแหละ
แบ่งไว้ให้ตาด้วย ดูน้ำหวานเต็มมือพี่เลยนั่นเต็มมือพี่เซียเลยน้ำหวานอะไรอะโอเลี้ยงเล็บๆเลย
อุ้ยเค็ม
หวาน
หวาน
กูดูสีแดง
นี่สีแดง
มันเข้มอ่ะ
โอ้สีเข้มมากเลยอ่ะ
ดูดูสีก็รู้ครับคล้ายๆกับของผมแล้วเนี่ยผึ้งผึ้งโพรงครับ นะมาเดี๋ยวพ่อชิมดูครับ นะ
กูดูไหลได้
อืม โอ้โห
ให้แม่กินหน่อย
หวาน อืม
แยกไว้
เอาแบ่งไว้ให้ตาแล้ว
อืม
แบ่งไว้ให้ตาใช่ไหม
เดี๋ยว คุณ
ดูแม่แม่มัน
มาชิมไหม
ไหนแม่มัน
นี่มัน
มึงถ่ายคลิปอยู่
นี่บ่แม่มันอ๋อตัวนั้นบ่ ไหน
ตัวอ่อน
ตัวอ่อน กินอันนั้นบ่เสพ
เปรี้ยว
มา
บ่
กินดู
พี่เจียแกะให้แม่ชิมดู
ชิมจิ้ม
ตัวอ่อน
เอ้ย
เอาไม่เอามีด
แซ่บ
เอาเอามีดมา
อืมแซ่บ
ไม่เอามีดมานี่
อันนี้มันออกระบบไหนมันหยุดเป็นตัวไอ้ ไข่มันระบบ
หนังนี่เต็มอยู่นี่
บ่
ตัดปึ๊บสั่น
แน่แน่
สั่นปึ๊บตัดเลย
เอามีดให้แล้ว
เดี๋ยวมาเลย
เขย่าเขย่าเขย่า
ลูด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 เอาแมงลงไม่ได้ลูดเขย่า
ไม่ได้รูด ไม่ได้รูดเขย่าเขย่าตัดเลย
อ๋อ
ตัดวิ่งมาเลย
นะ
มันจะวิ่งเดินเอา
แล้วมันมีต่อยบ่
ไม่ได้วิ่งเดินเอา ก็พูดมันก็ต่อยตัวเนาะ
อ๋อไม่พูด
นั่นแหละคาถาเออนั่นแหละ
อ๋อเขาไม่ให้พูด
อืม พูดก็รู้เรื่องเลยแหละ
เนี่ยอันนี้โคตรใหญ่
ใหญ่
อืมพับเข้าเดี๋ยวมันมัน
นั่งลงเข้าไป
เอาแบ่งแบ่งให้
โนเขา
ตาแบ่ง
ขึ้นหา
ไม่กล้าเอา
ไว้ทางนี้
อะไรกัน
ยังไง
โนเขาไม่กล้าเอาใหญ่
นี่ไอ้โตนนี่ไง
ขึ้นชลาแล้วนี่
เจ้ากินมันนี่
ไปเอาอีกรังหนึ่งบ่
กินสิ
อูดูเด้งแป๊ดเลย
อยู่ตรงไหนลังหนึ่ง
ลังเล็กใช่ไหม
อืม
เอาบอก
คุณต้องใหญ่ต้องดูก่อนตอนนี้
เราไม่ใช่ไหม อืม
อืม
ใช่ปะ
ดูดูด้วย
สีแดงเลยดู
อืมหมาชื่นใจ
อืม
อืม ทำไมมันเปรี้ยววะ
เพื่อนเนี่ย
แบ่งมาแบ่งมาให้เจ้า
เห็นไหม
หมาแรงดิ
นี่เด้ให้ตาวะ
ดูแล้ว
อืมตัวนี้เนี่ย
เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเวลาเราเรากินไปแล้วมันจะแข็ง เนี่ย
อืม
ตัวนี้เหมือนกันนี่ที่พอเอาออกมันมันไม่ออกเลยเด้นี่ ดูสิเนี่ย
มันมาจากไหน
อีกไปดูสิในในผ้าห่มตาน่ะ
อืม
เก็บไว้นะ
มันเข้ามาทำรังอยู่ตรงนั้น
อืม ว้าว
ตัวตัวนี่นี่ไม่ใช่แบบนี้นะเป็นตัวใหญ่เลยนะตัวสีดำ ก็น่าจะเป็น
ใหญ่ก็พึ่งด่วนไหม
โอ้ยมันใหญ่กว่านี้ น่าจะเป็น
พึ่งหลวง
ผึ้งไม่ใช่ผึ้งหลวงผึ้ง
แม่มันใหญ่ใหญ่เท่าพึ่งหลวงไหม
ใหญ่กว่า
ไม่
เท่ากัน
มันก็ใหญ่อยู่มันก็ใหญ่ เข้าเข้า
อู้เปรี้ยวเลยว่ะ
ดูขี้มันขี้มันอะไร
อันนี้มิ่มเนี่ยนี่ไม่ใช่ผึ้ง
บินึกมั่งบิ มิม
อืมอันนี้มิ่ม
เปรี้ยว
อืมขี้มันเปรี้ยว
ตัวเมื่อกี้ผึ้งโพรง
อะไรขี้มัน ไหนขี้มัน
อืม
มีขี้ด้วยเหรอ
อ่ะ
ไม่ใช่ขี้
เป็นขี้ผึ้ง
อืมเปรี้ยว
นี่ใช่ไหมเขาเรียกขี้ผึ้ง
นี่ขี้ผึ้งนี่กินเสร็จตรงนี้ผึ้ง
เอาไปจุดไฟติดไหม
ติด
บอก
อืม
จัด
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยจุด
ขี้อะไรที่สุดวะ บ้าเปล่าขี้ผึ้งอยู่ไป
โอ้ว่าเออ
อืม ไหน
เหงื่อบอกเหงื่ออะไร
มาเยอะพี่น้องแซ่บ
ไม่ออกดิ
แข็ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามาให้ดู มันมันมันต่อยด้วยดิ ต่อยตอนกลางคืนอ่ะ
มันออกกลางคืนนะ
อืมมันนอนอยู่ในมุ้ง มันนอนอยู่ในมุ้งเลย
บอก
อืม ตัวเดียวเพิ่งใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้มาก สี สีดำขนเต็มเลยขนเต็มตัวเลย
มีขนด้วย
อืม
ทำไมมันถึงมีขน
เฮ้ย
เอ้า
ขนน่ะเนาะจะเรียกผึ้งขนเต็มตัวเลยนะ
บอก
อืมตัวตัวใหญ่มาก อืมอันนี้สามตัวจะเท่ามันไหม
ไม่แมงวีสู้กัน
อันนั้นเรียกน่าจะเป็นผึ้งโพรงนะ
แมงวัน
ทำไมเขาไปอยู่ตรงนั้นวะ
ขึ้นทีหลัง
หนักดิ
ตามองทางแล้ว ว่าวันนี้เห็นยังอยู่
มันหมด
เอานี่ออก
มันหมดมันหมด
อยู่กับต้นยูคาเอาง่ายมันตำบ่ไหน
ตามมันตามเองเนาะ
กลับไปกับโดนชน
ดูแม่กินเชื้อราเข้าไปแล้ว
คิดอะไรเร็วดี
อ๋อใครที่ทำไมไม่มันดีเลย
ชื่ออะไร
ดูมันเริ่มออกแล้ว
อืมรีบไปแล้วนะ เอาออกอืม
พี่ระวังมันอันนั้นเลย เดี๋ยว
อันนี้ใครกินอะไรไปเนี่ย
ไม่รู้
เอาออกเลย
เบียร์
ไปยังไปกินเคี้ยวกินไปเอาไว้เดี๋ยวที่กูเอาไว้มันก็กินอีก ไม่
อู้นี่แม่มัน
อืม
เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ไม่มันตัวเปร
ไม่ใช่
แมงวันที่ไหน
น่ะ
มีตั้งหลายตัวเต็มอยู่
อืม ตัวใหญ่
มันอยู่อยู่ในรังมันเต็มเลย
อันนี้อะไรเนี่ยผึ้งเหรอ
ผึ้ง
อืม
ระวังเนื้อมันแตดเลยเลย
นางพญา
นางพญา
อืม
เอาเก็บไปบ้านว่ะไปปลูกโอ้เอาไปปลูกเอาไปเลี้ยง
อืม
ไปเลี้ยง
นี่นี่ตัวใหญ่นี่ ดูให้ไหมนี่ไหม
เหมือนกัน
นี่นะ
อืมเนี่ยมันกำลังออกมาเห็นไหมมันกำลัง
มันกำลังออกมาจากอันนั้นมันอ่ะอันนั้นอ่ะ
ตุซาตุซา
ออกจากนี่ไงที่เป็นไข่เมื่อกี้
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะบอกให้ดูไอ้ไอ้
นั่น
ที่มันใหญ่ๆน่ะเนาะนาย
ตัวที่ ไอ้ตัวไม่ไอ้ตัวนั้นใหญ่กว่านี้อีก
มา
ตัวที่พ่อเห็นน่ะ เนี่ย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  มันใหญ่กว่านี้แล้วมันมันขนเยอะกว่านี้แล้วขา
ไอเลือดมันบอกสีแดง
ไม่
ลังอะ
มันจะทำมันมันเหมือนกับ มันเอาอะไรมาทำมันจะทำรังอ่ะ มันเอาน้ำหวานมาทำอ่ะ
เอาละดึงหน่อยดึงหน่อย
เดี๋ยวจะให้ดู พาไปดู
กี่ตัว
ตัวเดียว
อยู่ไหมตอนนี้ มันจะลังปะ
มันได้ฆ่ามันเนี่ยจับจับมันเอาผ้าจับบีบมันแล้วก็ปล่อยมันมันก็บินหนีแล้วไอ้ตัวนั้นน่ะอยู่
ล้างมัน
อืมแล้วเนี่ยขูดแล้วเนี่ย
หากินยากนะคะ
ขูดเอามาปั้นปั้นเป็นก้อนแล้วเรียบร้อยเอา
หากินยากนะ อาหารชั้นเลิศนะคะเขาเรียกอาหารอะไรเนี่ย
ใส่ไว้ทำ
ทานปาก
แอฟริกาใต้
อันนี้มันไม่มีขนนี่นี่
ตากิน
จ้าเอา
เลยตาไม่อะไรปะ
กระมุม
โอ้มันคิดแต่ก็ อืมกินเหล้าเลย
เราจะให้ยายอ่ะ
กระมุม
ยายบอกว่าจะ
กระมุมไม่ใช่กระมุม
แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้
มันเพิ่งออกนั่นน่ะกาตัวนั้นน่ะ
มันออกจากไอ้จน
นี่มานี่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 เวียนนี่
นั่น
อืมอืมออกจากนี้
นี่นี่ ลังมันนี่
เอาจากนี้ทำไมเขาเหมือนเขาเมา เนี่ย
เขายังไม่แข็งแรง
อืมขังแดงอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้
ไม่หมายถึงว่า
นางพญามันมีตัวอ่อนเหมือนกันเลย มันมันมันไม่ได้เกี่ยวกับอันตัวเล็กนี่เลย
นะ นางพญาผึ้งเหรอ
อย่างนี้เลยเว้ย
อืม
ฟืด
ตัดเลยบ่
แล้วทำไมหัวผึ้งกับหัวตัวนี้มันไม่เหมือนกันวะ
อันนี้ก็เป็นนางพญา นี่ก็เป็นลูก
ผสมกับแมงวีมามั้ง
อืม ยาอะไรผสมแมงมีวะ